สำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีย์นางเอกสาวสวยแนวหน้าของวงการบันเทิง หลายๆคนคงรู้จักกับเธอดีช่วงนี้สวยแซ่บออร่าพุ่งสุดๆหลังกลับมาใช้สถานะโสดสักพักแล้ว โดยเธอมักจะโพสต์ไลฟ์สไตล์สาวโสดสุดแฮปปี้ให้บบรดาแฟนคลับได้ติดตามอยู่บ่อยๆแมทภีรนีย์เป็นอีกหนึ่งนางเอกคู่จิ้นคู่ขวัญกับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ในตำนานที่แฟนๆเชียร์ให้ทั้งคู่คบกันจริง สมัยเล่นละครคู่กันบ่อยๆแต่ก็ไม่เป็นผลทั้งคู่คงสถานะไว้แค่เป็นเพื่อนกันปัจจุบันทั้งสองก็มีสถานะเดียวกันคือโสดทั้งคู่ล่าสุดทั้งคู่ทำให้บรรดาแฟนคลับต้องฟื้นคืนชีพกลับมาจิ้นทั้งสองคนอีกครั้งเมื่อแมทภีรนีย์โพสต์คลิปกิจกรรมออกกำลังกายและระบุข้อความว่าเมื่อโค้ชเชื่อมั่นในตัวเราเราก็เหนื่อยสิครับผมแต่งานนี้พระเอกหนุ่มเกรทเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาเตะบอลไหมล่ะแมทตอบกลับข้อความไปอย่างเร็วว่าใครเขาจีบสาวด้วยการชวนไปเตะบอลกันเล่าทำเอาบรรดาแฟนคลับถึงคอมเมนต์เชียร์ทั้งคู่รัวๆอาทิแอบเชียร์จีบเลยครับพี่เกรทเชียร์สุดๆๆครับกรี๊ดค่ะจีบจีบเอาเลยทวงคู่จิ้นของเราคืนมาฟื้นคืนชีพแล้วคู่จิ้นในตำนานเขากลับมาทำให้แฟนๆจิ้นอีกครั้งแล้วสถานะตอนนี้คือโสดทั้งคู่ชาวเน็ตเชียร์สุดใจคบกันเถอะค่ะ